สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ พบพ้อกับพอลล่ารากินี พี่น้องกะสวยกะยังคนสั่งกะหลายจ้า คนสั่งกะหลายหลายพี่น้องจ้า พบพ้อกับพอลล่านะคะ ตอนเที่ยงเที่ยงอีกแล้ว วันนี้เราจะมาหาของไปกินกับส้มตำนะคะ ส้มตำยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะ นี่มื้อนี้ส้มตำกุ้งเต้นนั่นเองค่ะ เฮาสิมาเอากุ้งที่เฮาใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็เฮาก็บ่ได้ยาม เฮาก็บ่ได้เอาขึ้นเลย เฮาก็ถิ่มลงไว้คือเก่า มื้อนี้เฮาก็เลยสิมายามเอาไปตำส้มตำเครื่องแน่นๆ แล้วก็เอากุ้งโรยแบบแซ่บๆ คือสิประมาณน้ำลายแตกพี่น้อง น้ำลายแตกไปกินนำกัน แบบปีศาจกำลังลุยน้ำอยู่นะคะ โอ้ย แดดโพด แดดโพด แดดโม แดดบักแตงพี่น้อง แดดแท้แดดว่าแดด แดดแต่แต่แดดแต่แต่แดดแต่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 แดด
หาของกินพี่น้อง
เราจะไปกินกับส้มตำได้มื้อนี้นะ
หลังจากเห็ด
นี่หลังแรก อุ้ย หลังแรกก็พอกินแล้วจ้าพี่น้อง จะเบิ่งในกุ้งนะ
ตำส้มตำแล้วก็เอาโหยหน้าเนาะ
แม่น หาง่าย มื้อนี้เฮาสิตำส้มตำเครื่องแน่น
ๆ กินสดๆ แซ่บๆ
แล้วก็เอากุ้งเต้นโรยหน้า พอเห็นเพิ่นเห็นเขาเจ้ากินแล้วเป็นตาแซ่บแฮง
มาไหมครับ
เราจะเอากุ้งไปกินวันนี้
เดี๋ยวละ หรือว่ามันขาด
นี่ กุ้งยั่วๆจากสระของเรานั่นเอง นี่หลังแรก
หลังแรกครับ
ก็พอโรยแล้วจ้ะ นี่สวย
อาหารนี่มันเบิด
ใส
อาหารเจียวมือไว้
หลังที่สอง
หลายคือเก่าพี่น้อง
ซ้ำสิใส่ เมื่อวานนี่แบ่งไว้จ้ะ มื้อนี้สิโรยเบิดเลยค่ะ
กินหลาย
เมื่อวานนี่กินหลายคนญาติกันกิน ตอนแรกว่าสิบ่ก้อยเบิด แล้วก้อยเบิดมันสิบ่เบิดนะ
หลาย
นี่พี่น้อง หลายเลย
กุ้งนะตัวใสๆงามๆ
นี่
ตัวงามๆนะ
แดดแท้แดดว่า แดดจนแนมบ่เห็นจอโทรศัพท์ นี่จ้ะพี่น้องกุ้ง อันนี้คือสองหลังเลยนี่ ใส่ทั้งเบิดหกหลังค่ะ ลุยน้ำยามเที่ยงก็สิมีแฮงหน่อยจักหน่อยดอกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกก็เริ่มออกเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกจิก
ใครได้
พี่อ้าย
เห็ดปวกพานให้ใส่ในกระโตก ฮะ เห็ดปวกไปใส่ในกระโตก
ปวกแตงปะ สิตำบักหุ่งแล้วก็สิแกงเห็ดปวกพานกิน มื้อนี้จะกินแกงเห็ดปวก มันได้ลดเปอร์เซ็นต์ไง วันนี้เฮงๆ รวยๆ ขอให้ถูกหวยทุกคนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอให้เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยทุกคนเด้อ ถืกแล้วก็อย่าลืมแบ่งมาทางพี่หน่อยเด้อจ้า พอได้ถืกสามตัวตรงกัน
มีบ่หลายไปเลยเนาะ
ออกมาหากุ้งสดๆ ไปโรยส้มตำจ้าพี่น้องค่ะ
หาเมนูอาหาร
นี่จ้า ก็บ่มีหยังหลายช่วงนี้ค่ะ หาอยู่หากินก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องค่ะ ปลาก็บ่ค่อยหมานปานใด เพราะว่ายังบ่ทันมีปลาน้อยไป
ลง
เป็นเหยื่อ มันมา
ลงมื้อเช้านี่ก็ได้พอได้กินนะ พอได้ป่น
เออ เมื่อคืนฝนตกแฮง ปลาบ่ลงหลีเขาเจ้าบ่
ตกไม่ใช่
แฮงบ่ บ่แฮง
เมื่อคืนฝนตกครับ
ตก ไผว่าบ่ตก
ไปนอน
กับน้ำสิอ่างที่บ่คะ น้ำสระยามเที่ยงแบบนี้มันเย็นพี่น้อง มันเป็นสระดินดากเลย มันเย็นนะ สระนี่กะจกไว้ตั้งแต่สมัยน้อยๆ แต่แม่ยังอยู่พุ้นแหละ แต่ว่าบ่ได้เสียเงินดอกพี่น้อง เพิ่นมาอันนี้ เพิ่นมาเอาดินไปเฮ็ดสวน เฮ็ดไอ้
เฮ็ดคลองน้ำ
คลองน้ำ ชลประทาน เฮ็ดพวกนี้นะ เฮาก็บ่ได้เสียเงิน พอแรกได้น้องก็บอกเพิ่น เพิ่นก็มาจกให้ดินไผดินไผดินไผจังซี้นะ แต่ก่อนว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดชลประทาน ซุมื้อมันบ่มีแล้ว
หลังนี้หลาย
มันถมหมดแล้ว บ่ได้ใช้งาน
หลังนี้ถืกหลาย
พอดีโรยส้มตำจ้า ยั่วๆ ตำกินได้หลายคนตอนเที่ยง
แซ่บกว่ากุ้งใหญ่
ข้าวปุ้นก็บ่มีเนาะ
กุ้งน้อยมันสินัวกว่ากุ้งใหญ่เนาะ รสชาติต่าง
มันหวานเด้
มันหวานกว่า
หลายเติบแล้ว เหลือจักหลัง
สอง สาม
เหลือสามหลัง พอดีโรยพอดี เมื่อวานนี้ก้อยบ่เบิด ย่านกินบ่เบิด บัดก้อยแล้วผัดว่าญาติกันกิน บ่พอกิน วันนี้ก็สิกินหลายคนอยู่บ่เนาะ เอาไปโรงเรียนบ่วะ
โอ้ อยู่เฮือน
ฮะ
อยู่เฮือน
นี่ยั่วๆ ครับพี่น้อง โอ้ ได้หลายแล้วจ้า พอโรยแล้วจ้า โซตา โซตา โซตายั่วๆ กินด้วยกันนะฮะ พี่น้องหา วันนี้ คลิปก็จักสิไปถ่ายหยังพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ ถ่ายไปตามชีวิตประจำวันของเฮานี่แหละจ้า พี่น้องจ้า ก็สิให้ที่อยู่บ้านนาดีๆ ไม่น่าเอามีมาทรมาน
ครึ้มฝนเนาะ
ขอให้เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยเด้อ ก็ให้ถูกรางวัลที่ 1 เด้อจ้า แต่ละคนนะคะ รวยกับวันที่ 1 เดือน 9 นะคะ 2022 นะคะ เลขสวยค่ะ 19 ก้าวหน้านะคะ เก็บผักติ้วไปใส่แกงเห็ดนั่น
แกงเห็ดฮะ
ตีผักอีตู่ แต่แกงเห็ดปลวก แกงกินแกงเห็ดปลวก
อันนี้ถืกหลาย เดียว
หากินง่ายบ่ครับพี่น้องคะ ใส่ปะไว้มื้ออื่น อ๋อ เหยื่อเป็นไออาหารปลาดุกด้วยที่เขาใส่เหยื่อมันนี่พี่น้อง แต่กุ้งเพิ่นบ่ค่อยเลือกอาหารดอก กุ้งเต้นนี่หยังก็กิน
หัวอาหารก็ยังเต็มเนี่ย ใส่ไว้คือเก่า มื้ออื่นถ้ามีแนวกินก็มายามเอากินอีกนะ
นี่
หลังถืกหลาย
สั่นลง สั่นลง โอ้ หลังนี่ถืกหลายนี่พี่นะพี่น้อง
นี่กุ้งงาม
ๆ เต็ม นี่กุ้งสวยๆ พอก้อยแหละจ้ะ เหลือก้อยอีกพอดีเลย มื้อนี้กินก้อยอยู่หลาย มื้อนี้สิกินกับส้มตำ พรุ่งนี้ค่อยไปส้มตำ ส้มตำ โอ้ มีตัวใหญ่ด้วย นี่ ตัวขาวๆ ยั่วๆ นี่กุ้ง มองยังไงก็ยังเป็นกุ้งเหมือนเดิมนะคะ หลังบ้านฉันเป็นป่าช้า คนเศร้าเงียบเหงาเยือกเย็น จักหน่อยก็สิได้เกี่ยวข้าวแล้ว มื้อนี้ก็มื้อแรกที่เด็กน้อยเปิดเทอมเนาะ เด็กๆก็ลงโรงเรียนนะคะ น้องตี้ก็อยู่ ป.2 ส่วนน้องต้าก็อยู่อนุบาลนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ส่วนโรงเรียนอยู่ลาวก็สิมีอนุบาลถึง ป.5 ถ้ามัธยมถึงจะเป็นถึง ม.7 นะคะ
อยู่ไทยเป็นฮอด ป.6 นะ
ไทยไปมีอนุบาล 1 อนุบาล 2 แต่ว่าแต่คันในเมืองก็มีอนุบาล 1 อนุบาล 2
หลังนี้แฮงหลาย หลังสุดท้ายหลายกว่าหมู่
อ่ะ หลังสุดท้ายและท้ายสุด แต่พอกินพอดีเลย กินได้หลายคน ใส่ส้มตำ
แถวนั้นเฮือนมันติดกันเนาะ หลายคน คนอยู่บ้าน
ใส่ส้มตำยั่วๆ ค่ะวันนี้ มีก้อยนะคะ
พี่น้องกัน กินกัน
เริ่มหน่อยที่จะกินก้อยแล้วค่ะ มา มา อ่ะ เขย่าลง เขย่าลง ฟุย นี่ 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 โพดโพพี่น้อง หลังนี่หลายสุดแล้วนี่ นี่
ขาว
ๆ หลายคัก ตัวใสๆ พร้อม มัดไว้คือเก่า มื้ออื่นก็มายามก็ได้กินคือเก่า ใส่ซุมื้อก็ได้กินซุมื้อ คันอยากได้หลายก็ต้องใส่หลายๆ หลัง
ใส่พอได้กินพี่น้อง
อันนี้เขาใส่พอได้กิน จริงๆ เขามีตั้ง 20 หลัง มันก็มีหลายสระนะ เขาใส่เบิดทุกสระนี่ก็ได้เป็นกระคุพอดี ใส่แต่พอได้กินซื่อๆ ก็พอ ใส่บ่หลาย ใส่บ่หลาย มื้อแลงออกมาใส่เพิ่มบ่ มื้ออื่นสิไปหาอำมาลา พอได้เอาไปฝากกุ้งเต้น นางชอบกิน นี่สวยงามเลยพี่น้อง พี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ เออ งามสวยใสปะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ แล้วก็เอานี่โรยหน้ายั่วๆ นะคะ นี่ ถ้าเบิ่งนำกันว่าฝีมือส้มตำพอลล่าสิเป็นจังใดนะคะ เรื่องส้มตำนางจัดเต็มนะคะ เพราะนางเคยขายส้มตำ บ่แน่ นางออกไปสร้างบ้านอยู่ริมถนนอาจสิเปิดร้านตำก็ได้ เปิดร้านตำค่ะ อาหารตามสั่ง ริมถนนใหญ่ พี่น้อง ก็จังสิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณอ้ายๆ สุขุสุขคน แล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์
พอดี
ขอบคุณที่คอมเมนต์เด้อจ้า ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง มื้อนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ เด้อค่ะ เฮงๆ รวยๆ แล้วก็ถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อจ้าพี่น้อง ถูกหวยรวยเบอร์จ้า ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ส้มตำยั่วๆ โรยกุ้งแล้วจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สบายดีจ้า